I imagined what I would encounter here. But everything I've encountered so far has still exceeded my expectations.
ดีนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Identity V เหมือนเช่นเคยนะ ตอนแรกผมอัดไว้รอบหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นอัดใหม่ ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะ เวฟซึ่งจริงๆแล้ว โทษนะ โทษนะ เดี๋ยวนะ ฉันจะเปลี่ยนตัวให้ดูแต่ว่า กระจกอยู่ไหน <laughs> ช่วยด้วยมันเป็นตรงไหนวะเนี่ย ยังไม่ชินเหมือนกันนะทุกคนนะ นี่บรรยากาศของห้องนะ มันก็จะดูแบบสดใสสว่างขึ้นนะ แล้วก็จะมีตัวของนักข่าวเนี่ยมาแทนตัวของออฟเฟียสปะ มาแทนนะทุกคนก็จะ สวย แต่จะไม่ใช่ skin นี้นะ ประเด็นคือผมหาที่เปลี่ยนไม่ได้ผม <laughs> อยู่ไหนไม่รู้ ซึ่งมันอัปเดตใหม่นะทุกคน อะไรอะ <gasps> โอ้ โอ้ทุกคน สวย ขอเดินกันขอเดินกัน เอ๊ะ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 นี่มีหีบมีต้นไม้ เอ้ย รูปอะไรอะ โอ้ รูป เตียงนอนไม่ได้ทุกคนนอนไม่ได้อุ๊เส้นทางตะกะอยู่ตรงนี้นะทุกคน อยู่กับไอ้เจ้าตุ๊กตาน้อยของน้อน แล้วก็ตรงนี้ที่อ่านไดอารี่ทุกคน นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ไม่มีอะไร แล้วฉันรู้ไม่มีเดิมไม่ได้ดองเต่า สุดยอด โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ เราก็จะได้20ลูก กับตัวละครของนักข่าวแบบฟรีๆ ไม่ต้องซื้อทุกคน แล้วก็กาชา20ลูก อันนี้อะไร <gasps> โอ้เยอะมาก อะไรวะเนี่ย ถ้าทางเตรียมพร้อมของนักมายากล มีของช่างเครื่องกลมาแปะนะ อันนี้โอ้เกนิชาหนักใจถึงก็หนักใจ <gasps> แรงบันดาลใจ500นะทุกคน โบไซอีกห้าเอ้ย750แล้วก็เกลืออีก1,000 <gasps> ให้แจกจริงแจกเยอะจริงๆ อันนี้ก็200มาทุกครั้งนะทุกคน กราชา อันนี้ของผมเล่นไว้หรือเปล่าวะ <laughs> อันนี้น่าจะไม่เกี่ยว อีก3แล้วก็ 1,000 รับรัวๆโอ้ ทำไมฉันรู้สึกฉันได้เยอะอะไรอย่างนี้ทุกคน มา รับให้หมด แล้วไงต่อ มีอะไรใหม่ บอกให้จิ้มหนังสือเข้าสู่ชุดซีซั่น อ่ะฮะ คะแนนความรู้ตัวละครของท่านจะลดลง ได้เกลือมาอีก600ทุกคน แรงลดแฟบเป็นหมาน้อยๆเหมือนเดิม อันนี้ก็ลด ผมจะไล่ลงไปเลยนะ บางอันมันก็จะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะทุกคน อันแรกนะคะ เป็นรูปอันนี้นะ ซึ่งเป็นภารกิจของผู้เล่นใหม่นะทุกคน เราสามารถไปเล่นได้ ซึ่งเราก็เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถปลดล็อกของเป็น skin ฟ้า แล้วก็เป็นตัวของ เหมือนเป็นอะไรเนี่ย ตัวตนถาวร จริงเปล่า เฮ้ยน่าสนใจ น่าสนใจ ต้องเล่น ต้องเล่น แล้วก็มีให้เช็คอิน7วันนะทุกคน ซึ่งของผู้เล่นใหม่ ใช่มิ เพราะฉันรับไม่ได้ <laughs> แปลว่านี้ของผู้เล่นใหม่ แต่มันมีให้ไปอยู่นะ แปลว่ามันเล่นได้นะ ใช่มิ ใช่แหละ แล้วก็มีแนะนำ dungeon นะทุกคน ซึ่งเราได้แล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าฉันได้แล้ววะ ยางมันจุดมันขึ้นตรงนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ แล้วก็อันที่สองนะ เราไม่ต้องไปทอยเต๋าแบบห่างไกลนะ เรากดตรงนี้ได้เลยนะทุกคน แล้วตัวทอยเต๋าของเราเนี่ย ตอนแรกมันเป็นตัวอะไรสักอย่างถือแว่นขยายใช่ปะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น ตะข่าวแล้วนะจ๊ะ ส่วนพื้นหลังอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีกระชานะ แล้วก็มีนี่เลย ความทรงจำที่ ลิโอ ยมบาลนะทุกคน เราจะได้ยมบาลของซีซั่นนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราเก็บสะสมได้ 250 เนี่ย เราจะได้เป็นตัวของ รูปยมบาล ใช่ เราได้รูปยมบาล แล้วก็ 502 เราจะได้เป็นกรอบรูปอันนี้ทุกคนมีความสีทองแล้วก็รวงข้าวนะ ก็นั่นแหละ แล้วก็ถ้าเราเก็บถึง 1,258 นะทุกคน เราก็จะได้เป็นตัวของเครื่องประดับนะทุกคน เป็นเหมือนรวงข้าวนะ และเหมือนเดิมฮะ ถ้าเราเก็บถึง 1,528 เนี่ย เราจะได้ส่วนของตัว skin ม่วง ใช่ ซึ่งเป็นของยมบาล เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู หรือเปล่า จิ้มตรงนี้ได้เลยไหม ไม่ได้เนาะ หมุนตรงนี้ให้ดูที ถืออะไรวะล่ะ ที่เขาถือคืออะไร แต่ช่างเหรอ น่าจะใช่นะทุกคน เขามีแบบผมเงียบๆสองอัน โอเคนะทุกคน ไป ซึ่ง มาสู่ในส่วนของการค้ากันบ้าง ซึ่งผมแอบสุ่มไปหมดแล้วทุกคน แล้วก็ไม่ต้องถามถึงความเกลือนะ เพราะว่ามันเกลือมาก โอเค มาในซีซั่นนี้นะคะ แก่นความทรงจำที่1นะคะซีซั่นที่ 26 นะ ก็จะได้เป็นตัว skin ทองของนักข่าวนะคะชั่วนิรันดร์นะ นี่ก็ต้องมีความหยุดเวลานิดนึง แล้วไงต่อ ฉันรู้สึกว่าทำไมครั้งนี้ฉันอัดเสียงแล้วฉันรู้สึกเสียงฉันดูนุ่มนวลขึ้น หรือฉันคิดไปเอง ไม่ ฉันอยู่ในหอ เพราะฉะนั้นฉันจะดูเวกโวยวายไม่ได้นะทุกคน ไหนดูซิโอ้ detail คือแบบดีมากนะ เขาดูแบบเหมือนเทพีอะไรสักอย่างนะทุกคน โอเค ไปต่อกันกับ skin ม่วงอันที่2นะคะ เงียบสงบของโจเซฟนั่นเองนะ มีดาบปักแล้วดาบสวยมาก แต่ผมรู้สึกฟูมากเลยนะโจเซฟตาแดงแจ๊ด ไพ่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยหรือคิดเองคิดเองแหละ วนให้ดูหนึ่งรอบมีดาบหลายอันด้วยนะไม่ธรรมดา โอเคต่อนะฮะ กับศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ของฝันร้ายน้องอีกาของเราไม่น้องนะโตขนาดนี้เนี่ยซึ่งส่วนของนกเนี่ยดูเหมือนจะเปลี่ยนนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นตัวอีกาดำๆเหมือนที่เราเคยเห็นเขาขาวเขาพัฒนาแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าคือนกอะไรนะทุกคน ลงมาแล้วจังหวะนี้บนให้อีกทีเอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่นมันเข็มของหมอหรือเปล่านะ นั่นมันเข็มของหมอใช่ไหมอ่ะ ในมือนั่นเข็มของหมอใช่ไหม เหมือนมาก หรือฉันคิดเอง โอเค แล้วก็มากับตัว เอ้า ฉันเผลอกดสุ่มไปแล้วอะทุกคน อ่ะ เป็นตัวแบบ เนี่ย เครื่องประดับอ่ะ เอ้ย ไม่น่ากดสุ่มไปเลย มันหายไปแล้ว <laughs> มันหายไปแล้วทุกคน โทษที อันนี้น่าจะเขาแจกแหละมั้ง นี่อะไร เครื่องประดับของตัวยิงอะไรสักอย่าง ผมไม่ได้เจอไอตัวที่มันมีสองร่างติดกันโอ้หนืดหนืดหนืดแต่ก็เจออยู่นะ เจออยู่หน่อยหนึ่งแล้วก็มีของใครนี่เป็นปลากระเป้า โอ้ ของลูซิโน่เวอร์ชันคนปลากระเป้าใช่ไหม โอ้ปลากระเป้าจริงด้วย แล้วอะไรต่อนี่อันนี้อะไร อึ๊บ ของหมูป่านะไฟสัญญาณรถไฟแวบแวบมีแสงด้วยแวบแวบ โอ้ โอเค อันนี้ของซีซั่นนี้ปะใช่ไหมโอ้ซีซั่นนี้แหละ <laughs> แล้วมองเบอร์ไปแล้ว โอเค เปิดหนึ่ง อุ๊ยน่ารักน่าไปตั้ง เปิดสอง ถ้าใครนี้ คนสวนน่าจะมีแล้วแหละเฮือเกลือนี้ท่านได้แต่ใดมา อะไร กรรไกรก็ไม่ใช่ที่ทำไอ้เนี่ยหิมะก้อนๆเหรอคืออะไรไม่รู้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมันก็แจกของเยอะอยู่นะทุกคนต้องรีบไปรับนะ เดี๋ยวผมแปะคลิปอีกอันหนึ่งซ้อนไว้ น่าจะได้อยู่นะ โอเค ไป แล้วก็มาสู่อันที่3นะทุกคน มาสู่อันที่3กันนะทุกคนก็คืออันนี้นะ ก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก็มีกิจกรรมอันนี้นะทุกคนให้เช็คอิน แล้วก็ทำนู่นทำนี่นะ ซึ่งมันคุ้นๆมากแต่ผมนึกไม่ออกมันคืออะไรนะทุกคน มันคุ้นมากอ่ะแล้วก็ไปโหวตกันนะ ซึ่งผมก็จำไม่ได้มันคืออะไร โอเค ไปต่อนะร้านค้าเราเนี่ยมีส่วนลด 25% เอ้ยไม่ใช่ ส่วนลด 15% สำหรับ skin ม่วง หรือไม่ มันลดประมาณ 15-30% นะทุกคน สำหรับสายเติมฮะ สายฟรีก็จ่ายเต็มราคาเต็มเหมือนเดิมนะฮะ เป็นเวลา 25 วันนะ โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิมฮะ สมพันธ์ อันนี้ก็โปรไฟล์ประจำตัวเหมือนเดิม อันนี้ก็ นั่นแหละ ควบคุมเกมเหมือนเดิม แล้วก็จะมีส่วนของตรงนี้นะทุกคนเป็นหนังสือนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะเป็นการเข้าไปตรง อะไร อ๋อ สมุดไอ หนังสือพิมพ์ข้างล่างของผมนี่เอง อ๋อ มันคืออันนี้สินะ แล้วก็ถุงภาพมายาทุกคนก็เหมือนเดิมนะถุงภาพมายาก็เหมือนเดิม ซึ่งสำหรับคนที่เติมนะ มันจะมีให้เลือกเปลี่ยนระหว่างออฟฟิศกับตัวเนี้ย ก็แล้วแต่คนนะว่าจะเอาอันไหนมันเอาได้อันเดียวนะทุกคน โอเค แล้วไงต่อ ดูระเบียบ item นะ <gasps> มี item ดองไว้ตั้งเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เอาบัตรทดลอง บัตรนู่นนี่นั่น โอ้ ให้ดูสิ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการเข้าไปเลือกตัวละครเหมือนเดิมนะทุกคน อ่ะฮะอือหือวิเคราะห์รีวิวคืออะไร เครือข่ายสัมพันธ์ อ๋อ น่าจะเป็นเส้นๆเหมือนตอนนั้นปะอ๋อ เส้นๆจริงด้วย โอเค บันทึกการสอบสวน โอ้ อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ สองสี ก็ เดี๋ยวผมไปเดี๋ยว รู้สึกตัวหนังสือมันเปลี่ยนไปปะหรือผมคิดเอง อะไรคือเป็นเจ้าของอะ ฉันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปหรือฉันคิดเองข้องใจ รายชื่อสนามแข่งขัน อ๋อ มันก็จะดูมีความแบบเป็นสัดส่วนขึ้นนะ แล้วก็สามารถเห็นตรงคืนก่อนออกเดินทางได้ปะ เราสามารถไปเล่น เนื้อเรื่องนะทุกคน เอา skin ของตัวนักข่าวนะ มาเดินในห้องได้นะ เอ๊ะ อันนั้นมันมีอะไร มันมีจุดๆ เอ๊ะ ห้องครัว ห้อง โอ้ เป็นแบบแผนที่คฤหาสน์ปะ Oh my god อันนี้ก็เป็นห้องของเราที่เราทำกันนะทุกคน โอ้ มีชั้น2ด้วย ว้าว อันนี้คือเราใช่ไหม มันมีลูกศรอยู่ โอเค โอเค เข้าใจ เข้าใจแล้ว ทำไมชั้น2ฉัน ขอส่องหน้าต่างหน่อย โอ้โห เห็นโคตรไกล มีต้นคริสต์มาส ต้นสน ส่อง สภาพคนส่องก่อน ส่องก่อน นี่ ก็ มีอะไรไหม มีอะไรไหม ไหนดูสิ ก็น่าจะเหมือนเดิมนะทุกคน ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ น่าจะหมดแล้วนะ โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน มีแค่นี้แหละ อัปเดต บัง โอเค บ๊ายบาย